ถวายกองทุนโคมมาฆประทีปที่จุดในลานธรรมที่สว่างไสว ได้อานิสงส์เยอะแยะเลย เอาย่อๆก็ โอ้ จะมีจักษุจะมีดวงตาที่ สดใสสวยงาม นี่นะจ๊ะไม่เป็นโรคตาเกี่ยวกับโรคในตาเนี่ย จะสดใสสวยงามได้สัตว์ที่ส่วน <laughs> เพราะการให้ประทีปให้แสงสว่างก็เหมือนกับให้จักษุ แล้วก็นอกจากดวงตาภายนอกแล้ว ยังมีดวงตาภายในเนี่ย ตั้งแต่ทิพจักขุ จนกระทั่งไปถึงธรรมจักขุ นี่ทิพจักขุปัญญาจักขุสมันตจักขุ จนกระทั่งไปถึงธรรมจักขุ มีดวงตาข้างนอกข้างในข้างนอกก็มองเห็นคนสัตว์สิ่งของวัตถุข้างนอกข้างในก็เห็น สิ่งภายใน นี่จ้ะ และยังมีดวงปัญญาอีก ดวงปัญญา ลุกโชนสว่างไสว ขจัดความมืดบอดในดวงใจ เห็นเป็นดวงปัญญาเลยนะฉลาด เราอยากฉลาดหรือไม่ฉลาด นี่ ถ้าฉลาดต้องมานี่เห็นไหมจ๊ะถวายกองทุนโคมฆประทีปอย่างนี้ และยังมี รัศมีกายผ่อง นี่ ความผ่องมันผุดออกมาเลย ก็เรียกว่าผุดผ่อง นี่นะจ๊ะ ผ่อง แล้วก็ใส นี่พระประทีปวันนั้นจะโอ้โหเต็มเลยลานธรรมเลย ใครไม่ได้ทำเนี่ยมันเสียดายจังเลยเนี่ยนะ แล้วก็หนึ่งโคมต่อหนึ่งครอบครัว หรือหนึ่งหมู่เล็กๆของผู้มีบุญ รวมชุมนุมกันเลย เหมือนโคมมาฆประทีปเป็นสโมสรผู้มีบุญ เขาจะมารวมกัน2 คน3 คน4 คน5 คนวุดจุดพร้อมกันโอ้ บูชาธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใจก็ระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธสาวก 1,250 รูปเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนนู้น นึกเลยย้อนหลังไปเลยแล้วก็เรื่องราวอะไรต่างๆก็เกิดขึ้นอีกเยอะแยะ สายบุญของเราก็จะได้ไปเชื่อมกับท่าน กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธสาวก 1,250 รูปดวงบุญก็จะสว่างที่กลางกายเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิต วันมาฆบูชาเนี่ยโอ้โห เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่าน ประทาน สูตรหลักของชีวิต แปลกได้ที่จริงนักเรียน 1,250 รูปเนี่ยจบหลักสูตรแล้วนะ แต่ว่า เพื่อไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย แล้วก็เพื่อจะได้ยึดเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสำหรับรุ่นหลังๆอนุเคราะห์รุ่นหลังๆในวันมาฆบูชาที่ประธานโอวาทปฏิโมกข์ ไม่ใช่เพื่อ 1,250 รูปเพราะท่านบรรลุแล้ว แต่เพื่อให้เป็นต้นแบบสำหรับรุ่นหลังๆว่าอย่างน้อยต้องจำสูตรหลักของชีวิตให้ได้คือละชั่วทำความดีทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส จำอะไรไม่ได้ก็อย่างเงี้ย ละชั่วแล้วก็ไปศึกษาอะไรคือความชั่วอะไรคือความดี เราทำอย่างไรใจถึงจะบริสุทธิ์ผ่องใส นี่เป็นสูตรหลัก ของชีวิตนะจ๊ะแต่เราจะมาปรับหลักสูตรอะไรให้มันเหมาะสมตามเพศตามวัยตามระยะอะไรก็ว่ากันไป แต่ต้องมีสูตรหลักๆถึงได้มาในวันมาฆบูชา ในวันนั้นไม่ธรรมดานะจ๊ะ วันสำคัญ ของมนุษย์และเทวดา